GGOP
เดี๋ยวดูก่อนว่า
หกหนึ่งสี่หนึ่งสองวันนี้ผมจะมาติ๊กเอา
ยา หนึ่งหนึ่งกัน นะครับพี่น้อง
เอา อัดคลิปไม่ดีคุณโน
อัดแล้ว
ว่าไม่อัด
อัดรอบสามชนะสองรอบเอ้ยชนะเออชนะสองรอบ ตัดหัวเยอะกว่าตัว เอ็มห้าร้อยเหมือนเดิม
ดีดีดีทำไมไม่เอาทำไมไม่เอาสี่สามอ่ะ
เฮ้ยลืม อ๋อนี่สิบสาม อย่าเออครับขอร้อง
มันเจ็บ
ไม่ ถ้าเกิดถ้าเกิดโน่ได้ถ้าเกิดโน่กับโบได้เจ็ดเจ็ด ใช่ไหมล่ะ เออครับ ผมเกิดก่อน เอาเอาเอาเกิดก่อนก่อนเกิดกัน เอาอย่าเพิ่งยก มา เว้ย
ยังไม่ทันเลยเติม ยามา
อะไรกินยาดิ
ยามา
อ้าวตอนนี้ก็เริ่มก่อน มัวแต่ เริ่มได้ กินในไม่ได้บอก
เอาเน็ต
เอานี่เป็นไรอ่ะโบอ่ะอย่าเพิ่งยิง
เขาเกลียด
เอาลองขยับดู
เขาต้องเอามาสิงเนี่ย
ขยับ เฮ้ยเฮ้ยมาเริ่มได้ ลากเป็นตัวดีไง ไม่อยากตัวดี
แล้ว คุณโนอยู่ด้านบน
เกี่ยวด้วยเหรอ
เดี๋ยว
ล่างโบก็ล่างได้ไหม ระยะ ปืนอะไรซองเปล่าเฮ้ยซองไม่ได้
ไม่
ดิเซิร์ตเหรอ
ไอเน็ตเนี่ยก็เกลียดเน็ต
ไม่เกี่ยวนะ ถ้าโบหยุดถ้าโบบอกว่าหยุด ไม่ได้เหมือนเพื่อนโน่นะ เออเพื่อนโน่แบบโน่บอกว่าหยุดหยุดอย่าเพิ่งยิงมันมันยิงโน่ มันแพ้โน่ให้จริง ไปดูคลิปได้ เริ่มได้ มามามา ชุดชุดชุดแห่งธรรมชาติ
ระยะใกล้ต้องตี ไกลต้องยิง หยุดหยุดหยุด
เอาหยุดแล้วห
เน็ต
เฮ้ยตัวยิง ยิงตอนไหนเนี่ย
ก็ยังไม่ยิงเลย
บอดบอดยิงบอดยิง ตายเลย จะมีคนยิงเนี่ย อย่าตัว อย่าตัวดีโอ้ย
อาจจะฆ่าเจ้า
อย่าตัวเธอ
เจ้าต้อง
ได้เออ
เดี๋ยวขอยังยา
อะไรอนุญาตให้สัญญา
อุ้ย มา เริ่ม เอาแล้วถ้าพนตายวงอะ
ได้
ตายวง เอา เขาไม่มีเอหรอก แต่เขา
เอาไป ปืนทองควง อย่าเพิ่งซื้อไม่ซื้อไม่เลย ให้เขาก็ได้ไม่ใช้เขาก็ได้ แต่โบอ่ะไม่ต้องใช้เกาะ ต่อไป
ไม่ตายเลยงานเขาจะไม่ได้เลย
ได้ ไอโบบอกว่าไม่ได้เล่นไอโบกลัวแพ้เลย
ไม่
ใครอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่อะไร
<laughs>
มาโบเฮ้ย โอ้ย
โอ้ยอ้าวจะคะจะคะ
เฮ้ยยายาย
โทษที ฮ่าฮ่าฮ่า
นกก็ยิงของก็ได้ตอนนี้ กลับอะไร ออกอาย
ระยะไกลคือเจ็บระยะใกล้คือ
ตัดตัว ยังไง เจ็บไหมเขาไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่ไม่โดนอะไรเลย
ทำไมโน้ตตัวตัวแต่ตัว อะไรเดี๋ยวโบยอะไรแม่
อุ้ยเกือบแตก
มี
มีแต่มันมีน้อย
มีน้อยมาก มาโบ มาดิ
คือทำไมเขาอยู่ เอาเอาติดบั๊ก
อย่าตัวสิ เราไปไปไกลเฮ้ย หัว
มา กันอยู่ตั้งนาน
เฮ้ย แหลก ได้เฉย ยัง
เขาเขาไปกดหมอบ เนี่ยกำลังตั้งไอวอลปุ๊บไปกดหมอบ ปุ่มมันใหญ่เขาไปกดหมอบ
ไม่แหลกอ่ะ จะเป็น
อัน ไปพื้นที่ว่าง
อันนี้งง
พื้นที่ว่าง
โอเคคือที่ว่า เป็นแหลก งงนะ
ยาก่อน
โอ้ ห้องคนบอก
ยามันจะโดน
โดน
โดนมันก็ตาย
โอ้ โอ้ย ตายดิ
ไม่มียา
ตายดิ โอ้ อย่าละกัน น้องตายน้องตายให้
เติมน้ำมัน
เอายาที่
บวก
มันแหลกอ่ะ เอ้ยทำไมเครื่องของโง่
ห้า
ดูไหม ดู
ตอนนี้รีวิว
ดูก็โน่ เดี๋ยวรอตอนยิง
ไปจอดเซเว่นก่อนได้ไหมจอดที่นี่มันเหม็นน้ำมันไปโน่นค่อยจอดได้ไหม
เอบิว เอบิวเอบิว
มันไม่ใช่ที่เหมาะลงมาขึ้นมา
เอบิวซื้อยัง
ไม่ไม่ไม่ไปจอดตรงใต้ต้นไม้
มาดีก็ซื้อแล้วเนี่ย อย่าร้องนะ
เดี๋ยวจะเอาซื้อหลายอันอยู่
อย่าร้องโปนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปจอดใต้ต้นไม้
โอเคอยู่โอเคไป
อันนี้แหละ
เป็นเอฟซีไม่น่าไม่ไปกดยิงข้างหลังไม่รู้ไม่เห็นเลย เดี๋ยว
โอ้ย เร็วไปตายไปตายห้าครั้ง
เออ โอ้กากเกิน
แกต้องตายห้าครั้ง
กากเกิน เอาปืนอะไร
ไม่งั้นเขาก็ไม่ได้เล่นดิ
เอาให้เราไปตายอยู่ตาหนึ่งแต่ตายห้าครั้งอ่ะเกิน ถ้าเกิดเบอร์ยังไม่ชนะห้าครั้ง เปิดนะ เดี๋ยวเอาปืนอะไร
นี่กลับนครปฐม
ปืนอะไร
มันตรง
ควง
เอ้ยมันงอเน่า
ควงอะไรควง
ควาย
เอาปืนอะไรเร็ว
ควาย เอาปืน
เดี๋ยวปืนอะไร
ควงอ่ะ
ควงโอเคได้
ก็ต้องควงไง
เอาหน้าตายกัน เครื่องมันแหลกอะตอน
เนี่ยเดี๋ยวจะจัดของที่นี่
ตอน
ก็ไม่ใช่
แต่แต่ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีชุดก็เราก็อยู่ได้นะ เอามา
วัดวัดวัด
เอามา
มาทำไมเนี่ย
มาทำไมไอ้บ้านนะ
ไม่มี
ให้บอกก่อนค่อยเรียก
ถ้าหยุดก็คือหยุด หยุด
อยู่แล้วขึ้นมาก่อนดิ
ขึ้นก่อนเขายังไม่ขึ้นเลย ไป ไปไปเลขสอง ไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวมี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยว
อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวโบหาดิกันดิหากระดาษทิชชู่ช่วยหน่อย
ไม่มีก็ไม่ต้องอยู่นี่มี
อ๋อโอเค
นึงบอกอยู่ขึ้นไม่ได้ มา
มาดิ
เริ่ม ห่วงยางห่วงยางอย่าเพิ่งยุ่ง แป๊บนึงห่วงยางยุ่งกับเขาอย่าเพิ่งห่วงยางมันยุ่ง
ปัญญาดิ ปัญญาก่อน
ปึ๊บยาง โดนหัวกู
ปึ๊บ
เอาอีกอีก
เวอร์
ไปหนึ่งหนึ่งกับด้านล่าง
เพื่อนดันเข้ามาเร็วๆดิ
ก็เขาไม่คุณโน่เนี่ย
เขาโน่อยู่ตรงนี้
โน่ไหนวะ
เรื่องไป
ทำไมไม่สบาย ไอ้ไม่ตก
ฆ่าตอนนี้ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เขายิงยาอยู่
เริ่ม
อยากจะเล่นหมาด เขาอยากเล่นหมาดอ่ะ
เขาก็เรื่องกล้ามา อุ้ยทำไมอ่ะทำไมยิงรัว
ก็
ฮะ
มองหัวไปด้านโน้นไปมันจะได้สบาย
เฮ้ยทำไมมายิงหัวเนี่ยงง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งแป๊บนึงอย่าพึ่ง
มึงจะบีบมั้ย
โอ้บนตัวเขาด้วยไอ้
เอาตัวโอ้
เร็วตายรีบคุณต้องต้องตาย
อะไร
ไม่งั้นเขาไม่ได้เล่น
เออ ไอ้
ไม่งั้นเขาจะไม่ได้เล่น ตอนนี้ขอ
โอเคบอกโอเคแล้วนะ
ท็อปเอาเอ้ยเอาท็อปสันท็อปสัน
ของสัน ไม่ได้กลัว ทำไมไม่เหมือนวันแรกเลยจำได้ไหม
ใช่
หัวบาน
เขาหัวเวอร์เกิน
อ๋อรู้แล้วไม่ได้เล่นไง ไม่ได้ออนเยอะ
เขาต้อง เขามีกระป๋องจะทำเสียให้
ระวังตายเด้อ ต้องซื้อของเยอะเดี๋ยวโดนตัวตาย
ถ้าเขาชนะคุณโนเขาก็จะจะ เขาจะก็ได้เล่นต่อใช่ไหม
ยิงได้
หัวเวอร์หัวเวอร์มาขอหัวเวอร์เถอะ
เฮ้ย ยายาโน่โน่พันยาอยู่
ขอตาสุดท้ายหมัดได้ไหมอ่ะ ขออนุญาตด้วย ตาสุดท้ายหมัด
อะไรโน่ไม่มีก้า
ก็ คุณโนดีเกิด
มา ลูกซอง
เขาอยู่คุณโนนะ
โห เพราะว่า ทำไม
เขาหนีโม
ทำไม โอ้ยอย่า
โอ้ยโอ้ยติดติดติด
เอาแต่ตัว
เขาอยู่หาคุณโนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยแรก
หยุดเขาเหลือแปดหยุด
โอ้ยไอ้
หยุดยิง
ถ้าเกิดโน่ยิงอีกนัดโบก็ตายเห็นไหมตัวโน่เดี๋ยว แต่โน่ยังแรงดู ยังแรง
ถ้ามันยิงโดนตัวเขาคือเขาตาย มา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 
โอ้ยยังไม่พันยาเลยโบมียาไหม
ศูนย์ตอนนี้ยาศูนย์
โบเหลือเท่าไหร่
แค่หนึ่งสองสาม
หนึ่งร้อยยี่สิบสาม อะไร เลยเลยโบ
เฮ้ย
เฮ้ย นุ่มเดียวทำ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 อะไร
แกต้องตายวงได้สักวันไม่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  ไม่ ผมขอตัวลาไปก่อน